สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่ทุกคนพบพ้อกันอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง บรรยากาศเกี่ยวเข่าพี่น้องพูดญาติพี่น้องเพิ่นเกี่ยวเข่าเต็มอยู่พี่น้องเต็มทงเต็มทาอยู่ ทางพี่เพิ่นเอารถเกี่ยวเพิ่นเอาทงรถเกี่ยวทุกคนเกี่ยวได้พี่น้อง นะครับเอามื้อนี้ถือโอกาสลงเลขฮานอยของพระอาจารย์ราวีได้พี่น้องเด้อเมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่ แตกที่หกสามตรงๆพี่น้องเมื่อวานนี้ นะครับก่อนนี่ก็เข่าตรงๆคือกันพี่น้องเมื่อก่อนนี่เข่าที่แปดสามเมื่อวานนี่เข่าที่หกสามของพระอาจารย์ราวีพี่น้องนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าสำหรับฮานอยของพระอาจารย์ราวีสิออกตัวใดสิแตกตัวใด นะครับพี่น้องมาเบิงมาชมน้ำกัน นะครับเก็บภาพบรรยากาศตื้มกันใส่เวลาเวลาตื้มกันจากเด็กจากน้อยพี่น้องให้มันครบแปดนาทีนะครับนี่คืออยู่ทงไฮทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับแอดกับไทยถ้ำอยู่ทงหน้าพี่น้องนะครับเอาบรรยากาศช่วงหน้าหนาวพี่น้องนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเด้อลุงป่าสุขุทุกคนห่มผ้าหนาๆพี่น้องใส่เสียกันยาวนะครับอาบน้ำอุ่นนะครับบ่พออาบก็อย่าอาบพี่น้องเส้นไว้ นะครับไว้ให้เบิดหนาวค่อยอาบก็ได้พี่น้องนะครับมาทางประหยัดน้ำนะครับเนาะเอาบาดนี้มาเบิ่งของเก่าของเพิ่นน้ำกันพี่น้องของพระอาจารย์ราวี นะครับเลขฮานอยของเพิ่นมือนี่พี่น้องนะครับ นี่คืองวดประจำวันที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่ นะครับที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี่ยี่สิบสามกับเขาที่แปดสามตรงๆวันที่ยี่สิบสี่กับเขาที่หกสามตรงๆพี่น้องนี่คือเลขฮานอย ของพระอาจารย์ราวีนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนะครับมือนี้ก็สิลงล่าพัฒนาของพระอาจารย์ราวีนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับหลังจากนั้นก็สิติดตามเบิ่งของอาจารย์อยู่นะครับหลายๆสำนักสำหรับเลขวันที่หนึ่งที่สิบหกกำลังอ่าวันที่ หนึ่งธันวาคมกำลังทยอยลงอยู่ด้วยพี่น้อง นะครับ เอาหลักฐานเก่าพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนะครับวันที่ยี่สิบสาม ของพระอาจารย์ราวีพี่น้องนะครับเพิ่นก็แตกที่แปดสาม แล้วก็แตกที่หกสามวันที่ยี่สิบสี่หมู่บ้านนี่พี่น้อง เอามือนี่ที่เฮงตัวใดที่แตกตัวใดพี่น้องมารอเบิงมารอชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหลักฐานเก่าแตกที่หกสามหลักฐานเก่าแตกที่แปดสามพี่น้องวันที่ยี่สิบสามแตกแปดสามวันที่ยี่สิบสี่แตกหกสามพี่น้องนะครับเนาะ นี่คือแนวทางของพระอาจารย์ราวีเป็นเลขฮานอยเด้อพี่น้องเด้อนะครับมือต่อมือนะครับแอดก็ถือโอกาสลงให้พี่น้องสำหรับผู้มักฮานอย นะครับเมื่อวานในเดินทางเข้าขอนแก่นพี่น้องไปฮอดขอนแก่นละลืมกระเป๋าเงินพี่น้องตีรถกลับคืนมาฮอดบ้านสองทุ่มพี่น้องนะครับไปฮอดขอนแก่นแล้วบ่มีเงินจักบาทพี่น้องไปหาหมอนะครับมื้อนี้เดินทางไปหาหมอที่ขอนแก่นวันที่ วันพุธก็สิเข้าโรงพยาบาลศูนย์พี่น้องนะครับเพราะว่า อ่าต้องไปรักษาตัวพี่น้องช่วงนี้หนาวปวดมือนะครับอากาศ หนาวคักแล้วก็เป็นไข้เป็นหนาวอยู่ตลอดพี่น้องนะครับ เอาสู่พี่น้องฟังพอได้ครบเวลาเวลาตื่มกันนี่อยู่บรรยากาศทงไฮตรงหน้าอยู่ทางบ้านแอดพี่น้องทางผู้ใดเป็นภูเขาได้พี่น้องเด้อทางอำเภอยุ่มเพพี่น้องเห็นน้ำกันบ่พี่น้องนะครับเก็บภาพมันตื่มกันให้ได้แปดนาทีพี่น้อง เอาทางหลังผมก็เป็นเกี่ยวเข่าเต็มอยู่พี่น้องนะครับก้นเกี่ยวเข่าเต็มอยู่ นะครับเกี่ยวเข่าเต็มอยู่คนกำลังกินข้าวกินน้ำพักเที่ยงนะครับทางคุณก็เกี่ยวงอกงอกอยู่พี่น้องนะครับ สำหรับเลขของอาจารย์แดงพี่น้องรอเบิ่งมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมืออื่นหรือว่า มืออื่นเพื่อพี่น้องเขาจะฮอดเพิ่นพี่น้องเพราะว่าแอดก็จะเดินทางเขาจะออกบ้านช่วงเที่ยงพี่น้องนะครับอาจารย์แดงอาจารย์โกยนะครับพ่อสารคามนะครับรอเบิ่งมืออื่นมือฮื้อเพื่อพี่น้องนะครับหรือว่าอาจารย์ต้อยอาจารย์สมศักดิ์หรือว่าคุณแม่ทางสารคามเด้อพี่น้องเด้อ รอเบิ่งมืออื่นพี่น้องนะครับ เอามือนี้เบิ่งเลขของพระอาจารย์ลาวีไปสักก่อนพี่น้องสำหรับฮานอย นี่คือเลขฮานอยของพระอาจารย์ลาวีวันที่ยี่สิบห้าได้พี่น้องเด้อ นะครับเมื่อวานนี่ก็แตกที่หกสามตรงๆเมื่อก่อนนี่ก็แตกที่แปดสามพี่น้องนะครับ เอามื่อนี้เพื่อนให้สองชุดสองหางสองตัวเคียงเคียงแข็งแข็งนะพี่น้องเพิ่นฟันเจ็ดเม็ดเดียวบนล่างพี่น้อง นะครับเพิ่นให้ที่สองชุดสองหางบ่หลายตัวพี่น้องงวดนี้เป็นตาซื้อพี่น้อง เพิ่นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะครับงวดนี้สำหรับเลขพระอาจารย์ ราวีสำหรับฮานอยได้พี่น้องนะครับว่านแตกที่หกสามเมื่อก่อนแตกที่แปดสามมือนี้เพิ่นให้ฟันที่เจ็ดเม็ดเดียวบนล่างพี่น้อง นะครับเจ็ดห้าและเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับจะออกเจ็ดสามอีกแค่ไหนเนาะพี่น้องเกี่ยวกับสามมามือก้อนนี่ก็แปดสามว่านนี่ก็หกสามมือนี้สิบออกเจ็ดสามเท่ากับพี่น้อง นะครับ พระอาจารย์ราวีเพิ่นบอกว่าให้กลับตัวด้วยนะโยมนะครับกลับตัวด้วยกลับตัวด้วยก็คือเจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดพี่น้อง นะครับเล่นได้ทุกน้อยได้พี่น้องเด้อนะครับแตกทุกน้อยแตกทุกมือสำหรับเลขพระอาจารย์ราวีสลับห้าน้อยเอาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันแคปหน้าจอไว้พร้อมกับตัวน้ำพี่น้องนะครับงวดนี้ มือนี้เพิ่นให้สองหางเข่งเข่งแข็งแข็งพี่น้องก็เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดได้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับจิตแตกสิปังบ่รอเบิ่งรอชมน้ำกันสลับหมกก้อนนี่ก็แตกที่แปดสามว่านแตกที่หกสามพี่น้อง นะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับถ่ายคลิปแล้วแอดก็จะได้ยุติคลิปของพระอาจารย์ราวีสำหรับฮานอยจากนั้นก็จะรีบลงเล่าพัฒนานะครับจากนั้นก็จะรีบลงเลขใหญ่วันที่หนึ่งธันวาคมหลายๆอาจารย์ที่ยังบ่ทันได้ลงให้พี่ให้น้องนะครับเพิ่นส่งมาสี่หาอาจารย์พี่น้องยังบ่ทันได้ลงอยู่ นะครับหลังจากนั้นก็ติดตามอาจารย์แดงอาจารย์โกยนะครับอาจารย์โกยแตกบนแตกล่างแล้วพ่อสารคามแม่สารคามนะครับหลวงปู่สารคามทางจังหวัดมหาสารคามกำลังเดินทางพี่น้องนะครับอดใจรอด้วยพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับแอดกับไข่บ่ใส่สบายพี่น้องนะครับนอนอยู่บ้านสี่มือหาคืนนะครับหมู่บ้านเดินทางไปหาหมอที่ ขอนแก่นพี่น้องไปฮอดขอนแก่นแล้วลืมเงินพี่น้องลืมบัตรประจำตัวลืมกระเป๋าเงินพี่น้องนะครับ ลืมคนหาบางใดก็บ่เห็นพี่น้องไปซื้อน้ำอยู่เซเว่นที่โจกเงินใส่ใจค่าน้ำเพิ่นบ่มีฮอดเงินจักบาทพี่น้อง นะครับกระเป๋าเงินก็เห็นตกใจพี่น้องได้ตีรถกลับคืนมา บ้านมาสอกหาเงินอยู่บ้านพี่น้องนะครับสอกหากระเป๋าเงินในถุงเสียถุงยางพอดีไปเจออยู่พี่น้องเจอถุงเสียห้อยทั้งนอกต้องแรงอยู่แยบมันคนลักเอาพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องเว้าสู่พี่น้องฟัง นะครับสำหรับฮานอยมือนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับถ่ายคลิปแล้วนะครับนี่คือฮานอยของพระอาจารย์ลาวี งวดนี้เพิ่นฟันสองเม็ดตรงๆพี่น้องนะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ดพี่น้องบ่หลายตัวได้พี่น้องเด้อเมื่อก่อนนี่แตกที่แปดสามพี่น้องสำหรับเลขพระอาจารย์ลาวีเมื่อวานนี่แตกที่หกสามนะครับสำหรับฮานอยของเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ที่แตกเจ็ดห้าห้าเจ็ดหรือเจ็ดสามสามเจ็ดพี่น้องรอเบิ่งก็รอชมกันช่วงเวลาสี่โมงครึ่งพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆสู้ขู่ทุกคนพี่น้องนะครับคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองพี่น้องนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับใส่เสื้อกันหนาวนะนะนะครับห่มผ้าหนาๆเด้อนะครับอาบน้ำอุ่นกันกินน้ำอุ่นกันย่ำคำย่ำแรงพี่น้องนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจาก ทวีคนเดิมพี่น้องอย่างลูกหลานของพี่ของน้องชาวอำเภอชุมแพ นะครับฝากพี่ฝากน้องทุกคู่ทุกคนหักกันแพงกันพี่น้องเบิ่งแล้วมักแล้วชมแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้องคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกกับหลานเท่าอำเภอชุมแพช่องน้อยๆช่องนี้พี่น้องสวัสดีครับ